สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงประจำปีเกี่ยวกับความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าการทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ สำหรับปีนี้ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความสมหวัง ไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ และมีความรักที่ดีเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงนี้สำหรับคนโสดหรือว่าคนคุยๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้ สี่ไม้เท้า ห้าถ้วย เดอะเดท เดอะสตาร์ เก้าไม้เท้า สิบถ้วย สี่ดาบ แปดเหรียญ Hermit แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ The Sun นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ สี่ไม้เท้า ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่แห่งความสุขความสมหวัง หรือบางคนมีความรักที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงเข้ามานะคะ มีโอกาสเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ เป็นไพ่ เกี่ยวกับความรักการอยู่เป็นคู่กันนะคะ ถือว่าไพ่ใบแรกของคุณค่อนข้างโชคดีมาก ไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ถูกใจ หรือมีรักใหม่ๆเข้ามา หรือคนที่คุยๆกันอยู่ในช่วงนี้ หรือว่าในปีนี้มีโอกาสที่ดีที่จะได้แต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ถือว่า เป็นไพ่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จและสุขสมหวังตามๆกันเลยนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าไพ่ใบแรกของคุณดีแล้ว อุปสรรคปัญหามีไหม มองว่ามีอยู่นะ ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยนั่งกอดเข่าเจ้าจุกนะคะ เหมือนกับว่ามีความทุกข์เต็มที่อ่ะ บางคนเหมือนกับว่ายังยึดติดเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา บางคนเคยอกหักผิดหวังบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ หรือว่ามี หรือว่า หรือว่าบางคนอาจจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักนะคะ ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ ยังไม่สามารถปลดล็อกความทุกข์ออกจากใจได้เลยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่านั่งหมดอะไรตายอยากนะคะ ทั้งๆปัจจุบันนี้อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ แต่คุณก็นั่งก้มหน้าก้มตานะคะ มองสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะ เพราะว่าไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่ในปัจจุบันจะดีกว่าเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ คุณคิดว่าอยากจะจบปัญหาต่างๆ หรือว่าเคลียร์ใจนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาอะไรที่ยังไม่สามารถเคลียร์ใจกันได้ หรือว่ายังค้างคาใจกันอยู่นะคะ คุณก็อยากสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้น คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนอาจจะยัง รักแล้วก็รอคอยคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะ อยากจะให้เขากลับมาเคลียร์ใจในขณะนี้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้นะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาถือว่าความรักค่อนข้างดีเวอร์นะคะ ได้ไพ่สดใส ได้ไพ่ The Star นะคะ เป็นไพ่แห่งความหวังและกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าอดีตที่ผ่านมา เป็นความรักที่ดีนะคะ มีใจให้กันนะ แต่อาจจะเป็นปัญหา ในปัจจุบันก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่ ปรับกันไม่ได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ไม่พูดไม่คุยกันน่ะ อาจจะมีการนิ่งเงียบบ้าง ถ้าไม่คุณก็เขานะคะ ทั้งๆมีความรักที่ดีนะ แต่เหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่เปิดใจคุยกันก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการ ก็อย่างที่บอกนะ ต้องการความรักที่ดี มีความจีรังยั่งยืนนะคะ แล้วก็หมดทุกข์หมดโศกนะคะ เพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้าเหมือนกับว่าคุณยังมีความทุกข์อยู่นะคะ มีเรื่องหนักอกหนักใจนะ อยากจะสะสางปัญหาหรือว่าเคลียร์ปัญหานะคะ ส่วนอนาคตล่ะเป็นเช่นไรได้สิบถ้วยนะคะ ถือว่าอนาคตที่ดีนะ ก็อย่างที่บอกนะ ไพ่ใบแรกดีแล้วนะ ไพ่อนาคตก็ดีเวอร์เลยนะคะ การอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความรักมีความเข้าใจกับ การกลับมาของคนรักนะคะ หรือว่าบางคนมีโอกาสมีคู่มีครอบครัวก็ได้นะคะ เปลี่ยนสถานะจากคนโสดอยู่ในบทคนรู้ใจนะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหาหรือว่าสิ่งที่คุณกลัวในขณะนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาที่มีก็คือการไม่ปล่อยวางนะ คุณก็เลยกลัวว่าความรักจะนิ่งเงียบนะคะ นิ่งเงียบ ต่างคนต่างเงียบใส่กันนะคะ หรือว่าห่างๆกันไปนะคะ คุณกลัวว่าความรักความสัมพันธ์จะห่างไกลกันนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลอย่างที่บอกนะ แล้วก็ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยติดต่อกันนะคะ คุณก็เลยกลัวว่าจะ สูญเสียความรักที่ดีไปนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีแล้วนะคะ ในอนาคต ส่วนเป้าหมายในการวางแผนชีวิตของคุณเป็นเช่นไร เป้าหมายในการวางแผนก็คือการเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคงนะคะ นี่คือเป้าหมายที่ดีของคุณนะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักที่ คบหาดูใจกันอยู่ในขณะนี้นะคะ อาจจะมีการวางแผนที่จะมีชีวิต อยู่ร่วมกันก็ได้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าปัญหาต่างๆจะมีทางออกที่ดีนะคะ มีแสงสว่างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับแน่นอนนะคะ ได้ไพ่เดอะซันเลยนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ความรักของคุณหวานแหววเวอร์เลยนะคะ แล้วก็โรแมนติกนะคะ มีแสงสว่าง แล้วก็เป็นไปตามที่คุณต้องการทุกอย่างเลยนะคะ เป็นไปตามเป้าหมายในชีวิตของคุณ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนคุยๆกันนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคู่แท้จริงใจนะคะ แล้วก็ใช่เลยสำหรับคุณนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะ ถือว่าได้ไพ่ดีมากๆ แต่เพียงแค่ว่าแนะนำว่าคุณจะต้องลืมอดีตให้ได้ หรือพยายามที่จะไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ หรือคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะ ว่าเป็นอย่างไร หรือว่ามีอะไรที่ต้องเตือนที่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานถือว่าโชคดีแล้วนะคะ แต่อันนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาคนนั้นนะคะ ได้พระราชินีถือถ้วยนะคะ ได้ The Emperor Wheel of Fortune นะคะ ไพ่กงล้อนะคะ ได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ มองว่าความรักของคุณในหลายคนในช่วงปีนี้นะ เป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยนะคะ จะได้พบเจอคู่ที่มีศีลเสมอกันนะคะ เป็นคู่เนื้อนาบุญนะคะ ที่เคยทำบุญร่วมกันมานะคะ มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงอย่างแน่นอน มีความรักที่ดีให้กันนะคะ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณนะคะ มีความจริงใจ แล้วก็เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ และบางคนก็มีโอกาสพบเจอคู่รักทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ มีความมั่นคงช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ให้กับคุณเป็นอย่างดีนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆในความรักความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่แฮปปี้ตามๆกันเลยนะคะ แม่หมอก็อิจฉาจังเลยนะคะ สำหรับคนโสดแล้วก็คนคุยๆนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องพูดมากแล้วนะ ความรักของคุณเป็นความรักที่ดี แล้วก็มีความสุขมีความสมหวังในทุกๆคนเลยนะคะ แม่หมอก็ยินดีด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วล่ะเป็นเช่นไร คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณสามถ้วยสองเหรียญหนึ่งถ้วย The Star The Emperor อัศวินถือถ้วย เด็กถือดาบสามเหรียญห้าดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณสี่ไม้เท้านะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัว สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะสามถ้วยนะ ในช่วงนี้หรือว่าปีนี้อาจจะมีมือที่สามเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีคนรอบข้างเข้ามาทำให้คุณยุ่งยากใจระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะ เหมือนกับว่าจะมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามานะคะ จะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าขัดใจกันนะ ต้องพยายามพูดคุยและปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกอาจจะมีปัญหาที่ไม่ลงตัวเท่าไหร่สำหรับคนมีคู่ ส่วนอุปสรรคปัญหาไปไปมามานะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวดี สามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกประมาณนี้นะ แต่ก็ยังมีความผูกพันกันอยู่นะ หรือบางคนอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ บางครั้งก็เข้าใจบางครั้งก็กลายเป็นปัญหานะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้นะคะ คุณคิดว่าอยากจะมีความรักที่ดี รักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ต่างคนต่างเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ นี่คือทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้นะคะ อยากมีรักที่ดี มีความเบิกบานสดใส ส่วนอดีตที่ผ่านมาถือว่าความรักค่อนข้างดีนะ ต่างคนต่างให้ความหวังและกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ เอาอกเอาใจเห็นอกเห็นใจนะคะ แต่ทำไมมีปัญหาในปัจจุบันนะ อันนี้เราก็มาดูว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ต้องการความมั่นคงในความรักนะคะ สามารถพูดคุยปรึกษาหารือหรือว่าหรือว่าเปิดใจคุยกันนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกล ไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือว่าคนรักอาจจะทำงานอยู่ที่ไกลๆก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาอาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยได้ติดต่อกันนะคะ หรืออีกฝ่ายอาจจะยุ่งงานอยู่ก็ได้นะคะ โทรไปทีไรก็บอกยุ่งอยู่นะคะ คุณก็เลยเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าน้อยใจหรือว่าค่อนข้างซีเรียสคิดมากนะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับคนรักนะ ส่วนอนาคตยังถือว่าโชคดีนะสำหรับคนมีคู่นะคะ ยังไงเขาก็ยังรักคุณ คุณก็รักเขานะคะ ยังจะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับบางคนที่มีปัญหาก็ยังรักกันนะคะ หรือบางคนถ้าไม่มีปัญหาอะไร ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับภาพไพ่ใบนี้ ยังมีสิ่งดีๆหยิบยื่นให้กันนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าคู่ของคุณน่ะจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ คุณเป็นคนที่ขี้หึงหวาดระแวงไม่ไว้ใจคู่หรือว่าคนรักเท่าไหร่นะคะ กลัวว่าเขาจะนอกใจไม่ซื่อสัตย์นะคะ คุณก็ได้แต่แอบมองแอบส่องแอบจับผิดเขานะ มองว่าอย่าไปแอบจับผิดเขานะคะ ยังไงก็ขอให้ไว้ใจกันจะดีกว่านะ ถ้าเขารักคุณเขาก็ต้องเลือกที่จะมีคุณคนเดียวนะคะ ในบางครั้งอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าเขาก็ได้นะคะ เราอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ ในบางครั้งคำว่ามือที่สามอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ได้นะคะ หรือบุคคลรอบข้างเพื่อนฝูงบริวารนะคะ ที่เขาอาจจะเข้ามาแทรกแซงสอดรู้สอดเห็นเรื่องระหว่างคุณและคนรักก็เลยทำให้เป็นปัญหานะคะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมีใครอื่นเสมอไปนะ ยังไงก็ทำใจให้เย็นๆล่มๆนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับความรักนะคะ ที่มีความมั่นคงเห็นไหมคุณค่อนข้างเครียดคิดมาก มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับคนรักนะคะ กลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นนะคะ สามเหรียญแล้วก็สามถ้วยเห็นไหม บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน คุณก็เลยหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา หาความสุขให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ ทำงานไปก็เครียดไปคิดมากนะคะ มีแต่ความทุกข์มากกว่านะ เหมือนกับว่านั่งเหม่อลอยใจลอยอะ่ะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าจะผ่านปัญหาไปได้นะคะ อุปสรรคปัญหาจะต้องฝ่าฟันไปได้ เพราะว่าใจคุณรักเขานะคะ คุณก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเขานะ คุณก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ และสิ่งที่ได้รับ บอกได้เลยว่ามีการกลับมาเป็นคู่ เห็นอกเห็นใจเข้าใจกันแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะ การเป็นอยู่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ยังไงเขาก็ยังรักคุณนะ แล้วก็เลือกคุณเป็นคู่ชีวิตตลอดไปนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณต้องให้อภัยให้โอกาสแล้วก็เข้าใจเขานะคะ ถือว่ายังมีความโชคดีนะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปว่าจะเป็นอย่างไร ระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณและคู่นะคะ ดูซิว่าจะมีอะไรต้องเตือนไหม หรือว่าอะไรต้องระวัง หรือว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามถ้วยนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า พระราชินีถือดาบนะคะ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์หุนหันพลันแล่นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่อ่ะ ในบางครั้งคุณอาจจะไม่เข้าใจคู่หรือว่าคนรักหรือว่าคนรักหรือว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจคุณนะคะ แล้วคุณก็ใช้แต่อารมณ์นะคะ แล้วก็ใช้คำพูดที่ทำให้คู่หรือว่าคนรักคุณเสียอกเสียใจนะคะ แล้วก็มีปัญหากันบ่อยๆ การทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งระหองระแหง ความไม่ไว้วางใจให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นปัญหา ก็อย่างที่บอกอาจจะมี มือที่สามเข้ามาแต่คุณต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็เปิดใจคุยกันนะคะว่าปัญหาเกิดจากอะไร คุณไม่ดีตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องนะคะก็จะได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันนะคะ ในบางครั้งชีวิตคู่ก็ต้องพยายามที่จะอยู่ด้วยกันแล้วก็ พยายามที่จะปรับความสมดุลปรับความ balance ให้เข้ากันนะคะเหมือนพลังหยินหยางนะคะอีกคนร้อนอีกคนเย็นนะคะ แต่มองว่าภาพไพ่ ก็ยังไม่มีอะไรที่ร้ายแรงนะคะยังถือว่าความรักยังไปต่อได้แล้วก็ยังมีความมั่นคงนะคะแต่เพียงแค่ว่าต้องใช้เหตุผลให้มากๆนะคะ ถือว่าความรักค่อนข้างดีแล้วนะและบางคนก็มีโอกาสเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะถามว่าคนที่เคยมีปัญหากันไปจะกลับมา return ไหมแน่นอนนะคะบอกได้เลยว่า ยังไงก็กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเขายังรักแล้วก็ยังกลับมาหาคุณเพราะคุณเป็นคู่ของเขานะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะ มีแต่ความสุขมีแต่ความสุขสดใส แล้วก็เป็นความรักที่ได้ไพ่มีโอกาสก้าวหน้าในความรักความสัมพันธ์ อย่างแน่นแฟ้นนะคะแล้วก็ลึกซึ้งนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ